กำลังนิยม นั่งฟังนั่งชม อยู่ใน ฝากชื่อหมิว เขมจิรา ให้ความเมตตาปราณี บ้านหรือวัดจังหวัดไหน ก็ติดตามไป ด้วยกันทุกที่ ขอบคุณทุกกำลังใจ มีให้ มานานหลายปี ขอให้ร่ำรวยเจริญ การงานขอให้มั่งมี ขับรถหรู ทันยุคสมัย บ้านอยู่อาศัย ก็ไม่ เป็นหนี้ โรคภัยขอให้ผ่านพ้น แฟนคลับ ทุกคนโชคดี แหม เสียงหวานเชียววันเนี้ย
มันแสดง พ่อพงศักดิ์ ท่านจัดแจง เป็นคน ที่แต่ง บทให้ อาจารย์มี พรสวรรค์ ก็ช่วยกัน สั่งสอน ว่าแต่ละฉากแต่ละตอน ด้วยเพลงกลอน ใหม่ๆทั้งการร้อง ลำเล่น ก็อยากจะเด่นโด่งดัง ว่าเอ่ยน้ำเสียงแต่ละครั้ง ก็คง ยังจำกันได้ มีแฟนคลับ มาคอยรอ เห็นแล้วมิวก็ ชื่นใจ
แล้วดูสิวันนี้ออกกับนางเอกน้องหมิวด้วยและเสียงหวานขนาดเนี้ยแล้วเขาจะสู้ตัวเองได้ไหมเนี่ย
สวยกว่านางเอกอีกเนี่ย
เสียงเราไม่ดีเราอาศัยแต่งตัวไว้ก่อน
สวยที่สุดเลย ไม่ร้องใช่ไหม
จะร้องทำไมล่ะเขาให้ฟังนางเอกร้องคนเดียวก็พอแล้ว
เอ้า ร้องสักหน่อยก็ยังดี
แหม สักหน่อยเหรอ
สักหน่อยหนึ่ง
เมื่อตอนยังเด็ก เล็กอยู
โอ้ยตบมือหน่อ่ยค่ะ เห็นไหม
คุณแม่ พาไป เจาะหู หนูมีรูหู สองรู แต่ไม่มี ตังหู จะใส่ อุ้ยหนูเจาะรูหูแต่ไม่ได้ใส่ ตังหูไม่รู้จะมีรูหูไว้ทำไม ตอนเด็กๆอะพอโตมาเลยต้องรีบหาตังหูมาใส่
แล้วต้องเจาะรูหูใช่ไหม
อะ ใช่ รู้สึก